ลัวฝนเหรอลูก เหรอ เออกลัวมาก ทำไมต้องกลัวเหรอลูกฮะ โอ้กลัว กลัวมากๆเลยเหรอเหรอ พี่มากๆพี่ด้าเพิ่งออกจากตู้นะคะทุกคนเนี่ยถ้าฝนตกอ่ะพี่ด้าจะกลัวมากเลยน่าสงสารเนาะ เนาะ โอ้น่าสงสาร ตัวสงสารคนกลัวฝนน่ะทุกคน โอ้ยยิ่งถ้ามีลมนะคะทุกคนน้องจะกลัวมากเลยเออดูเนี่ย กะเพราไม่เห็นกลัวเลยนอนหนุนนอนดูฝนตกนะคะทุกคนแต่พี่ด้ากลัวเหรอลูกเหรอ เหรอ โอ้ยแม่ต้องนั่งเฝ้าเนาะเนาะ แม่ไปไหนไม่ได้เลยเวลาฝนตกสงสารพี่ด้าค่ะทุกคน เนาะ เออ เดี๋ยวเพิ่งออกมาจากตู้นะเนี่ย แม่ต้องทำหลุมหลบภัยไว้ให้พี่ด้าเลยค่ะทุกคนสงสารพี่ด้ากันไหม โอ้ย โอ้ยน่าสงสาร เนี่ย น่าสงสารมากๆเนาะ มาก